สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะคะกับร้านเบสเครื่องครัวเชียงใหม่ของเรานะคะ วันนี้ก็มาพบกันนะคะกับแอดมินพี่แจ๊คแล้วก็แอดมินอิมนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเครื่องอะไรคะพี่แจ๊ค
ตัวนี้จะเป็นเครื่องผสมอาหารหรือว่าเครื่องเตรียมอาหารนะครับสำหรับ พ่อครัวแม่ครัวนะที่ทำเกี่ยวกับงานคาวหรือว่างานที่อยู่ภายในเครื่องครัวนะฮะก็จะหลากหลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นการบดเนื้อนะฮะบดน้ำพริกนะ บด น้ำพริกของแห้งได้นะของแห้งก็คือประเภทน้ำพริกข่าหรือว่าของที่กึ่งแห้งกึ่งเปียกก็ได้ประเภทนะตำ น้ำพริกหนุ่มตำน้ำพริกอ่องอย่างเงี้ยสามารถทำได้เลยนะฮะยิ่งไปกว่านั้นก็คือว่าตัวเนี้ยสำคัญที่สุดก็คือว่าสามารถบดเนื้อได้บดเนื้อหมูได้ทีละครึ่งกิโลนะ
แต่เนื้อหมูเราต้องไม่มีติดเอ็นหรือว่ากระดูกนะคะ
ครับ
เราต้องเป็นเนื้อหมูล้วนๆอย่างเดียวเนาะ
แบบนั้นเองนะครับ
เพื่อถนอมใบมีดนะคะ
ก็ตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะ วันนี้พี่แจ็คจะมาทำคลิปให้ดูนะว่าประกอบยังไงเนาะ แบบนี้นะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นตัวเครื่องนะตัวมอเตอร์นะครับตัวมอเตอร์ก็จะอยู่ด้านนี้นะครับ
ค่ะ
ออกมายังสายพานแบบนี้เพื่อที่จะเข้ามายังแกนหมุนแกนหมุนตัวนี้จะเป็นเหล็กนะฮะ สำหรับเครื่องสับซอยตัวนี้นะจะเป็นเหล็กนะแข็งแรงทนทานอยู่แล้วก็จะเป็นตัวโถนะครับโถ ก็จะเป็นพลาสติก ABS นะครับนะ พลาสติก ABS ดียังไงตรงที่ว่ามันจะไม่มีเชื้อโรคสะสมเนาะแล้วก็ใช้งานนานไปก็จะไม่กรอบไม่แตกง่ายถ้าเกิดว่าตากแดดนะตากแดดเงี้ยสักปีหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นพลาสติกโดยทั่วไปเนี่ยตากแดดสักปีหนึ่งก็กรอบละแตกละนะแต่ตัวนี้ก็จะไม่กรอบไม่แตกนะครับถือว่าเป็น
ใช้งานได้นานหน่อย
งานได้นานเนาะก็ปิดแบบนี้จะมีตัวโยกแบบนี้นะครับก็คือวางลงไปแล้วโยกเพื่อที่จะล็อกตัว โถนะครับแล้วก็ใบมีดนะฮะถ้าเกิดว่าวางไม่ตรงจุดนะเขาจะไม่ลงไปแบบนี้นะถ้าวางตรงจุดเขาถึงจะลงไปแบบนี้นะครับ ใบแรก ปึ๊บ ต้องปิดฝาด้วยนะฝาต้องตรงแบบนี้นะครับแล้วฝา เบอร์หนึ่งเนี่ยจะแรงนะเบอร์สอง จะช้า
เบาๆค่ะ
จะเบาๆเนาะ นะครับ เบอร์หนึ่งจะแรงเบอร์สองจะเบาๆส่วนเบอร์สามก็จะเป็นกดปล่อยแบบนี้นะครับ
สำหรับตัวสับกระแทกถ้าเราใส่ชิ้นใหญ่ๆเนาะเราก็จะกดปุ่มนี้เพื่อ สับให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเราค่อยกดปุ่มเบอร์1เบอร์2แล้วแต่เราสะดวกนะคะ ถ้าใส่ฝาไม่ตรงล็อกเป็นยังไงคะพี่แจ๊ค
มันจะไม่ทำงานนะครับลองกดดู
เห็นไหมถ้ามันไม่สนิทเครื่องก็คือไม่ทำงานตัวนี้ก็เหมือนกับเป็น safety ให้เราด้วยนะคะ
แบบนี้เนาะเห็นไหมแต่ถ้าใส่ฝาตรงล็อกเครื่องหมุนจะทำงานแบบนี้นะครับ
เครื่องทำงาน ลูกค้าบางท่านก็จะตกใจนิดนึงใส่ฝาแล้วมันไม่หมุนนะคะก็คือกรณีนี้จะบ่อยมากที่ลูกค้าจะโทรเข้ามาสอบถามกับทางร้านนะคะ
ก็คือใส่ฝาไม่ตรงนั่นเองนะครับ โอเคต่อไปอันนี้ใบมีดหมดนะใบมีดต่อไปนะครับก็จะเป็นใบมีดสำหรับซอยนะใบมีดสำหรับซอยจะมีอยู่ด้วยกัน3รูปแบบนะครับรูปแบบแรกก็คือซอยเป็นเส้นนะแบบนี้เนาะซอยเป็นเส้นนี่ใช้ทำอะไรทำเกี่ยวกับ
ค่ะ ยำ
ยำเนาะ
แครอทหัวไชเท้านะคะก็จะขูดมาเป็นเส นเลยขูดเป็นเส้นเทคนิคก็คือว่าตัวนี้เขาจะมีฝาใช่ไหมคะลูกค้า ก็คือเราจะต้องหั่นให้มันพอดีกับตัวช่องนะคะ เพื่อที่จะเสียบลงไปแล้วก็ ไปเจอกับตัวใบมีดขูดแล้วก็ซอยนะคะ
จะลองใส่ให้ดูนะครับเขาจะมีเขี้ยวของเขาอยู่ ใส่เขี้ยวลงไปดัน แล้ววางลงไป ถ้าตรงล็อกเขาจะลงไปเองนะแล้วปิดฝานะครับ อ้าวลองดู
เรียบร้อยเราก็ใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีตัวแท่งคอยกดหรือจะเป็นนะคะ ถ้าเราต้องการซอยนะคะ แตงกวานะคะ แตงกวาตะไคร้นะคะ ก็คือจะเสียบลงตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นช่องนี้แต่เปลี่ยนเป็นตัวใบมีดนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนใบมีดมันก็จะมีตัวซอยหนากับซอยบางนะคะ ถอดออกก็ไม่ยากนะคะ ก็จะมีรุ่นนี้ให้นะคะ2ใบนะคะ ซอยหนากับบางนะคะ ใบมีดมันจะยกสูงไม่เท่ากันนะคะ สังเกตเอาง่ายๆเนาะค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ คือแตงกวานะคะ แตงกวาแครอทนะคะ พวกที่ต้องการเป็นแว่นๆนะคะ ซอยหนาซอยบางอยู่ที่มือเรากดกันอีกทีนึงนะคะ ถ้ากดแรงๆเร็วๆนะคะ มันก็จะหนา แต่ถ้าเรากดช้าๆมันก็จะบางนะคะ บางทีต้องการหั่นตะไคร้ให้มันบางๆนิดนึงนะคะ เปลี่ยนไปใบมีดก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ ส่วนถัดมานะคะ ถ้าเราต้องการคั้นน้ำส้มน้ำมะนาวนะคะ เราก็จะมีหัวคั้นให้ แล้วก็จะมีที่กรองให้นะคะ ใส่ยังไงคะพี่แจ๊ค
ก็ตรงนี้จะมีตัว safety เนาะเราไม่ต้องปิดฝาแล้วนะครับ สังเกตว่าฝาจะมีตัว safety อยู่สำหรับ เพื่อให้เครื่องทำงานนะ ก็คือจะมีรูหรือว่าร่องอยู่ตรงนี้ของตัวเครื่องนะครับ
ค่ะ
เราก็แค่วางลงไป แล้วดันตรง safety เนี่ย ให้เข้าไปตรงร่อง เครื่องก็ทำงานได้ละแบบนี้นะครับ จะมีหัวอยู่2หัวนะครับ หัวตัวเล็กเนี่ยก็ใช้สำหรับคั้นน้ำมะนาวนะ ส่วนหัวตัวใหญ่นี่ไว้สำหรับคั้นน้ำส้มเนาะ ก็จะมีอยู่2รูปแบบนะครับ
ใช่
สมมุติเราจะคั้นน้ำมะนาวนะ เราก็แค่เอาหัวตัวนี้ดันลงไปนะครับ ถ้าตรงล็อกเขาจะลงไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วกดเบอร์2นะ ถ้าเบอร์1มันแรงไป มือเราจะลงไปไม่ได้ เราจะใช้เบอร์2เนาะ วิธีคั้นก็ผ่าครึ่งนะผ่าครึ่ง แล้วนำครึ่งหนึ่งเนี่ยมา กดลงไปนะครับ ตัวเนี้ยจะมีตะแกรงอยู่ ตัวเม็ดหรือว่าตัวเศษเนี่ยจะอยู่ด้านบน ส่วนที่ลงไปเนี่ยจะเป็นน้ำของเขานะครับ เราจะได้น้ำ100%แล้วก็ไม่เหม็นเขียวเหมือนเปลือกด้วย
ส่วนตัวนี้นะคะเป็นใบมีดนะคะเหมือนกันแต่ว่าเป็นใบมีดแบบเป็นใบพัดนะคะ ก็คือเหมือนกับว่านวดคลุกเคล้านะคะ ก็ที่ทำกันก็จะเป็นพวก ตีครีมนะคะ ตีน้ำสลัดเนาะแล้วก็เป็นตีน้ำพริกหนุ่มนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกตีตะไคร้เพื่อทอดปลาทอดสมุนไพรนะคะ
ตีไข่ก็ได้นะ
ก็ ค่ะแล้วก็ใส่ลงไปได้เลย ถ้าเป็นตีตะไคร้นะคะ ตัดเป็น อนแบบนี้แล้วก็ใส่ไปเลยนะคะหัวอ่อนๆนะคะตักเข้าไปตักเข้าไปเยอะๆหน่อยแล้วก็กดนะคะ ประมาณเบอร์2แล้วก็ให้เขาค่อยๆนวด มันจะฉีกเป็นเส้นฝอยๆอะค่ะ เราไม่ต้องไปเอาทุบแล้วก็ฉีกเองก็แบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นตัวทำปลาทอดสมุนไพรได้นะคะ ส่วนอุปกรณ์ที่แถมมาอีกอย่างหนึ่งนะคะเขาก็จะมีคู่มือให้นะคะเป็นคู่มือแบบนี้เผื่อคุณแม่บ้านมือใหม่เนาะเขาก็จะมีสูตรอาหารให้นะคะ ในนี้ก็จะเป็นตำราอาหารให้อีกทีนึงนะคะ เป็นสูตรอาหารทำนะคะ น้ำพริกแกงนะคะ แกงเขียวหวานอะไรมีหมดเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นการสาธิตการใช้เครื่องอยู่ข้างในนะคะคู่มือให้อีกเซตหนึ่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นกล่องของเขานะคะ ที่เวลาเราแพ็คส่งสินค้าก็จะได้เป็นกล่องรูปนี้นะคะ สำหรับช่องทางนะคะ การสั่งซื้อนะคะของเรามีหลายอย่างด้วยกันนะคะหนึ่งนะคะก็คือเพจหน้าร้านนะคะ ก็จะเป็นเพจเบสเครื่องครัวนะคะสองก็จะเป็นใน Shopee นะคะ Shopee ก็จะมี Shopee ของเบสเครื่องครัวเหมือนกันนะคะ แล้วก็3นะคะทักเข้ามายังไลน์นะคะของออฟฟิศนะคะ ก็มีอยู่ 2 เบอร์นะคะ ก็จะเป็นเบอร์นะคะ 0864298698 นะคะ อันนี้ก็เป็นเบอร์หลักนะคะ ส่วนอีกเบอร์หนึ่งนะคะ 0864789069 นะคะ แล้วก็โทรเข้ามาที่หน้าร้านได้นะคะ เช่นกันก็ 053231056 นะคะ ถ้ายังไงก็ลองแวะเข้ามาดูกันได้ค่ะ
สำหรับวันนี้เนาะพี่แจ็คก็ขอฝากเครื่องตัวนี้นะเครื่องผสมอาหารตัวนี้นะสำหรับราคาก็ทักมาถามเนาะเพราะว่าราคาเขามีขึ้นมีลงแต่รับรองว่าราคาถูกและมีโปรโมชั่นแน่นอนนะครับสำหรับเบสเครื่องครัววันนี้พี่แจ็คกับน้องนิ่มนะขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ